ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว <laughs> ออกจากบ้านมาแล้ว แต่ไปธุระต่อ กลัวว่าไม่ทันสิบแปดนาฬิกา เหยียบไม่ได้รถมันติด ดีไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> ผมมาตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ได้ ขาดราชการอีก ไม่รู้มันหนีหรือเปล่า <laughs> อันนี้มาเลยหนีมาหรือเปล่า อ้าว นี่ก็จะเข้าปาดีครับ นี่พลครับ พลครับของเรา มือหนึ่ง องกลม <laughs> ตอนนี้กำลังติดตาม <laughs> ตอนนี้กำลังติดตามบุคคลครับ ไปเก็บหนี้เก็บสินกัน ติดตาม พูดง่ายก็เหมือนจะไปยึดรถเขานั่นแหละ